อันนี้คือก็คือระบบแอร์แวร์ที่ทำให้น้ำพุ่งกระจาย เยอะมากๆ เป็นสปริงเกอร์ เป็นระบบแอร์แวร์ นี่ลักษณะของการต่อสปริงเกอร์ <laughs> ยังไม่ได้เปิดเลยนั่น ต้องเปิดก่อน อ๋อ นี่ นี่ การต่อสปริงเกอร์ อ้ายน้ำแรงมาก ถอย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  อันนี้ อันนี้คือรูปแบบของการต่อสปริงเกอร์ทำให้น้ำตรงเนี้ย ตรงนี้เนาะ มันเป็นน้ำวน การต่อแบบนี้จะทำให้น้ำเนี่ยไหลขึ้นแรง ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวอัดอากาศ